สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีเล่าเรื่อง by ผึ้งนะคะ วันนี้เราจะมาตั้งคำถามไพ่นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อที่ดินที่ประกาศขายจะขายได้ภายในสิ้นปีนี้ไหม และก็ให้ไพ่แนะนำด้วยนะคะว่าจะต้องทำยังไงให้ขายได้นะคะ ผึ้งจะทำการสับไพ่ก่อนนะคะ แล้วก็จะเลือกไพ่นะคะ 3 กอง ก็คือจะเป็นกอง A กอง B กอง C นะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะเกลี่ยไพ่ก่อนนะคะ กอง A กอง B กอง C นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเลือกกองได้เลยนะคะ โอเค ใบแรกค่ะ กอง A ที่ดินที่คุณประกาศขายไว้จะขายได้ไหมภายในสิ้นปีนี้ ภายในสิ้นปีนี้ยังขายไม่ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่ายังไม่แน่นอน มีคนสนใจและมีคนมาพูดคุยเจรจาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ตอนนี้ที่ดินของคุณรอไปก่อนนะคะ ปีนี้ยังขายไม่ได้นะคะ โอเค สำหรับคนที่มองกอง B นะคะ โอเค กอง B ใบที่หยิบได้เนี่ยยังขายไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าเหมือนวิบากกรรม ทับซ้อนเนาะ เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่มันปิดไปหมดเลย มันทำให้การขายเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบาก อาจจะเป็นด้วยที่ดินของคุณเนี่ยอยู่ในทำเลที่ว่าคนยังไม่สนใจยังไม่ได้ต้องการนะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ ในระหว่างนี้ก็เรียกว่าทำจิตใจให้สบายนะคะ ทำจิตใจให้ผ่องใสแล้วเดี๋ยวอะไรๆก็จะเปิดทางให้คุณเองค่ะ ใบที่3ภายในสิ้นปีนี้คุณจะขายที่ดินได้ไหม ไพ่ออกมาแล้ว2จิต2ใจค่ะ จะมีลูกค้าติดต่อเนี่ยมาหาคุณนะคะ เพื่อที่จะทำการซื้อขายที่ดิน แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการต่อรองราคา คุณจะตัดสินใจอะค่ะว่าคุณจะขายดีหรือไม่ดี เพราะว่าราคาที่เขามาต่อรองเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักใจอยู่ ถ้าหากคุณยอมเขาก็อาจจะขายได้เลย แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ต้องการราคานี้ ปีนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ แต่ถ้าอยากได้เร็วได้น้อยหน่อย ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ โอเค ก็คือเดี๋ยวนี้ไพ่ยิปซีก็บอกกล่าวแล้วว่าภายในปีนี้ที่ดินของคุณจะขายได้หรือยัง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อทำให้มีคลิปดีๆทำต่อไปอนาคตอีกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ